นะว่าขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับช่อง THE KIW นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อันนี้ผมได้ปั้นมาเป็นทรงนี้แล้วครับผม นี่ครับ จากตอนแรกนะครับที่เป็นทรงเชง <laughs> ตอนนี้กลายเป็นวินวัยรุ่นแบบทรงเดิมๆแล้ว อาจจะไม่ใช่ตอรอเหมือนกับที่ผมบอกนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ ยางใหญ่นะครับนี่ ตอนแรกใส่ ห้าสิบกับแปดสิบห้าหน้าหลังนะครับ ตอนนี้ หลัง หกสิบเก้าสิบ ส่วนล้อหน้า <coughs> ก็จะเป็น สองร้อย ครับเบอร์สองร้อยนะครับ เนี่ยโชคก็โหลดขึ้นสุดเลยนะครับสุด ครับก็มีตะกร้ามาใส่ด้วย แล้วก็มีกระจก อันตกใหม่ เป็นการตกนะครับ มีการตกด้วย แล้วก็มีเบาะ แล้วก็ โช้ค วาย เอส เอส นะครับผม แล้วก็ พักเท้านะครับมาใส่ นี่ครับ อ่า แล้วก็คาบูนะครับ ผมไม่ได้ใส่เป็นคาบูเด็ดเด็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้เป็นคาบูเดิมนะครับ นี่ หมวกกองเลย เห็นไหม ยังเห็นไหมกอง กองนะนี่ หมวกกองนะครับ นี่ครับ สภาพก็เป็นประมาณนี้เลย เอ่อ ทุกคนก็อาจจะสงสัยแล้วว่าทำไมผมถึง มาตามสภาพนี้นะครับ เพราะว่าผมได้กับ ผมเอาคันเนี้ย ได้กับร้อยสิบของแม่ผมนะครับ อ่า นะครับผม ถ้าเหมือนว่า ของหรืออะไรมา มาถึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ว่าผมจะ ใส่อะไรมันประมาณไหนบ้าง แล้วผมก็จะค่อยรีวิวให้ดูนะครับ คลิปหน้าร้อยสิบนะครับ โอเค ครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ชุดสีก็เป็นชุดสีเดิมนะครับ ที่ ผมเคยใส่เมื่อก่อน และนี่ครับ ที่ผมบอกว่ากรอบมันแตกแล้วนะครับ มันแตกแล้วนะครับ ข้างนู้น แต่ว่าผมก็เอาคลิปมันถ่ายหรือโน้ตกุ้งมา มารัดเลย นี่ ไม่ ไม่มีน็อตด้วย โอ้โห ไล่เบา <laughs> นี่ครับ มันแตกละ มันหัก นี่มันหักเลย เนี่ย ผมก็เอาอันนี้มารัด ครับ นี่ ก็อยู่ อันนี้ก็ขาดไปอีกแล้ว ต้องเอามารัดใหม่นะครับ โอเค นะครับผม ขาตั้งอะไรก็ต้องใส่ขาตั้งอย่างนี้นะ ที่มันสูงอ่ะ เออ ถ้าใส่ขาตั้งเตี้ยมันรถมันก็ล้ม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะสตาร์ทได้ฟังนะครับ นี่ กุญแจ โอ้โห มันแวว ฝนก็จะตก สตาร์ทได้ฟังเสียงก่อนนะ โอเค แป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นิ่งๆเลยครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ